สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม XobazJr กับเกม Line Rangers นะครับ พอดีเพิ่งตื่นนะฮะ อันนี้ผมพูดจริงๆนะ เพิ่งตื่นนะครับ คือแบบ ตื่นมาเพราะว่าเพื่อนทักมาบอก เอ้ย โคโลโบหลุดแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เลยเอามาบอกกัน ซึ่งหลายคนก็น่าจะได้เห็นแล้วนะครับว่าเป็นโคโลโบอะไรนะครับ ซึ่งอนิเมะนะครับผมที่มา collab กับเกม Line Rangers เนี่ยนะครับ ก็มีชื่อว่ามันผิดหรือไงถ้าใจอยากจะพบรักในดันเจียนนะครับ หลายคนอาจจะ คาดหวังกับช่องผมไว้นะครับว่าจะให้ผมมาสปอย นะครับ เอาจริงๆผมก็ไม่ได้แบบ ไม่มีข่าวหาอะไรเลยก่อนหน้านี้คือแบบคือมันเงียบมากแล้วก็หลายคนก็บอก Fairy Tail พี่ Fairy Tail ซึ่ง ผมก็ไม่ได้หยิบยกไออนิเมะเรื่องนี้ขึ้นมาในหัวเลย เพราะว่าผมรู้อยู่แล้วว่ามันไม่ได้มา collab แน่นอน เพราะ Fairy Tail มันเป็นอนิเมะที่ดัง และมันไม่น่าจะมานะครับ แต่ผมก็ไม่ได้หมายถึงว่าไออนิเมะที่มันชื่ออะไรวะยาวชิบหาย ก็ ผมไม่ได้หมายถึงว่าอนิเมะเรื่องนี้มันไม่ดังนะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าผมเดินไปถามเพื่อนเนี่ย ว่าเอ้ยมึงรู้จักอนิเมะเรื่องนี้ไหมผมพูดได้เลยว่าเพื่อนผมไม่รู้จัก แต่ว่าถามว่าผมรู้จักไหมผมรู้จักนะ แต่ผมไม่เคยดูนะครับ เนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ยผมก็เอาไออนิเมะเรื่องนี้แหละไอถ้ามันอะไรสักอย่างเนี่ยถ้ามันผิดหรือไงอะไรก็ไม่รู้เนี่ยชื่อยาวชิบหายเลยเนี่ยกับ Dead Alive เนี่ยนะครับผมเลือกที่จะดู Dead Alive ก่อน จากนั้นเนี่ยผมก็ไปดูเรื่องอื่นเลยนะครับผมไม่ได้ย้อนกลับมาดูไอ้ถ้ามันผิดอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมหวังว่าท่านผู้ชมจะพอใจแต่ว่าถ้าใครที่ รู้สึกว่าแบบเอ้ยไม่รู้จักอะไรเงี้ยก็ ลองดู skill ก่อนละกัน ผมว่าน่าจะน่าสนใจแล้วก็ใครที่แบบชอบเนี่ยอันเนี้ยก็ดีใจด้วยละกันนะครับ แต่อนิเมะเรื่องนี้ผมมองว่าในต่างประเทศค่อนข้างดังนะ แต่ในไทยเนี่ยผมอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยปังเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมไม่เห็นว่ามันโฆษณาในไทยสักเท่าไหร่